ค่ะก็มีความร่วมมือกันในอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะคะเรียนสื่อไปแล้วว่าก็เป็นความร่วมมือของเอ่อในภาคของมีเดีย
อืม
ที่ทางช่องวันจะช่วยกรุณาถ่ายทอดสดออกไปในเวทีนางสาวไทย แล้วก็เวที Miss Universe Thailand นะคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ
เออ
ครับผมจริงๆแล้วก็ก็คือทางช่องวันก็คือเปิดโอกาสให้ทุกเวทีอยู่แล้วนะครับที่เรียกว่ามีเรียกว่ารายละเอียดที่ลงตัวกันนะครับเราก็สามารถที่จะเป็นสื่อกลางในการที่จะนำเสนอนะครับความหลากหลายของการประกวดต่างๆนะครับแล้วเวทีนางสาวไทยก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่มีรายละเอียดที่คุยกันแล้วลงตัวนะครับเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็เป็น
พี่เดียวนะคะ
partner ของ media นะครับของการประกวดครั้งนี้ครับ
เป็น partner ของ media นะคะ
ครับ
ในแง่ของการออกอากาศเวลาตรงกันด้วยอะไรด้วย ถ้าเวลาไม่ตรงกันก็ถ่ายทอดให้เราไม่ได้ อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องปกติค่ะ
ครับ
เหมือนได้ยินค่ะเออ
พี่ปุ้ยคะมาแค่นางสาวไทยหรือว่า เอ็ม ยู ที ด้วยคะพี่ปุ้ย
เอ็ม ยู ที ด้วยค่ะ เราก็ต้องมาใช่ค่ะ
สองเวทีเลย
ก็ต้องมาดูว่ามีเวลาไหนที่ว่างไม่ว่างว่างตรงกันไหมรายละเอียดหรือคอนเซปต์ไปด้วยกันหรือเปล่า เพราะจริงๆเนี่ยวันที่เราเข้าไปไปประชุมเนี่ยทางช่องวันเนี่ยผู้บริหารก็บอกอยู่แล้วว่าเขาสนับสนุนทุกกิจกรรมทุกเวทีที่มีประโยชน์ก็สนับสนุนหมดเลยค่ะ
เออ
แล้วแบบนี้เวทีอื่นของ ที พี เอ็น นี้เออจะเข้าช่องวันด้วยไหมคะทั้ง
จะเข้าด้วยไหมคะ
ยู ไอ ยู หรือว่าเวทีผู้ชายในอนาคตอย่างเงี้ย
ในอนาคต
ก็อันนั้นก็ต้องในอนาคตต่อไปนะคะ ตอนนี้เบื้องต้นก็มีแค่ Miss Universe Thailand แล้วก็นางสาวไทยที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละค่ะ
พี่เดียวมองเห็นอะไรตรงนี้บ้างอะคะหมายความว่าความน่าสนใจของ เอ็ม ยู ที แล้วก็นางสาวไทยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอย่างที่บอกครับคือคือคือทุกเวทีน่าสนใจหมดก็มีมุมมองหรือว่าความโดดเด่นของแต่ละเวทีนะครับอย่างนางสาวไทยเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเวทีที่เรียกว่ามี เรื่องราวยาวนานนะครับแล้วก็ยังทรงคุณค่าจนถึงทุกวันนี้ก็ก็อันนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องศิลปะวัฒนธรรมเรื่องการท่องเที่ยวอันนี้ก็จะมีความโดดเด่นนะครับส่วน เอ็ม ยู ที ก็แน่นอนว่าในการวันนี้ก็คือเป็นเป็นเวทีที่ global นะครับก็จับตามองนะครับส่วนเวทีอื่นๆก็เป็นอีกหลายๆเวทีที่เราพร้อมที่จะสนับสนุนกันเต็มที่ก็ขอให้มีเรียกว่าความความโดดเด่นนะครับมีเรื่องที่เราจะสามารถนำเสนอต่อสู่สังคมพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เชื่อว่า ในสิ่งที่ทางช่องวันได้ได้ สนับสนุนเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นมันมีความลงตัวในหลายประเด็นแล้วก็รวมทั้ง community ที่ตรงกันนะครับผู้ชมที่ตรงกันและรวมทั้งในรายละเอียดต่างๆที่เราก็มีสามารถมีการต่อยอดซึ่งกันและกันได้อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันครับ
แสดงว่าช่องวันเปิดกว้างใช่ไหมคะหมายความว่า
เหมือน
เปิดกว้างครับเปิดกว้าง
ไม่ใช่แค่ทีพี เอ็น แต่สามารถ
โอ้เปิดกว้าง
ไม่ใช่
ร่วมมือได้กับทุก
ครับทุกเวทีเลยครับทุกเวทีเลยครับ
ทุกเวที แต่เหมือนเหมือนว่าเหมือนมีข่าวว่าช่องวันคือทุ่มซื้อไปแปดหลักเลย
ทุ่มซื้อแปดหลัก
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ปุ้ยตอบดีกว่าครับ
เออ
คือถ้าได้อย่างนั้นก็จะดีมากเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะไม่หรอกค่ะ
ครับ
เราเราพูดกันในแง่ของเป็น media partner ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างที่บอกว่าเราก็มีความยินดีช่องวันเป็นช่องที่นำเสนอหลากหลายมิติมากๆ
อืม
และที่สำคัญก็สนับสนุน
อืม
อย่างที่บอกเลยค่ะ ในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมนู่นนี่นั่นกีฬาทุกสิ่งอัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความลงตัวตรงที่ว่าเวทีเรา นำเสนออะไร ช่องวันเห็นด้วยไหมก็สนับสนุนกันในแง่ของการเป็น
อืม
media partner นะคะแล้วที่สำคัญคือ
อืม
สิ่งที่ชอบมากๆคือนโยบายช่องวันเพราะได้เข้าประชุมกับผู้บริหารระดับสูงทั้งหมดเนี่ยก็บอกว่า
อืม
สนับสนุนทุกๆเวทีทุกๆกิจกรรมที่มีประโยชน์ค่ะ
อืม อืม
จริงๆในในแง่ของพี่ปุ้ยค่ะ เราไม่ได้มองเรื่องการแย่งซีนระหว่างเวทีนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ค่ะพี่ปุ้ยบอกแล้วว่า ทุกเวทีมีคุณค่า
อืม
ทุกเวทีมีบริบทที่ต่างกันแล้ววันนี้ก็บอกไปเมื่อเช้าอยากจะให้แฟนนางงามเนี่ยต้องเริ่มที่ตัวเราค่ะเราไม่ต้องไปว่าใครไปอะไรแล้วเรายุ่งเรื่องของเราพอค่ะยุ่งเรื่องของเราเราก็ปวดหัวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ยุตินะคะการที่แฟนนางงามคนนี้ไปว่าคนนั้นคนนั้นมาว่าคนนี้เนี่ยมันจะทำให้บรรยากาศการเชียร์การชมเนี่ยไม่สนุก
อืม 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 อืม
เราต้องเอื้อกันชมกันให้กำลังใจเพราะทุกคนที่มาประกวดไม่ว่าจะเวทีไหนก็ล้วนแล้วแต่พยายามตั้งใจและเต็มที่กับการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเราค่ะ
อืม อืม อืมเหมือนทางช่องวันก็คือโปรเจกต์ข้างหน้าที่มีหรือว่าในอนาคตเนี่ยก็ยังสามารถร่วมงานกับเวทีอื่นได้ด้วย
อือฮึ
โอ้ยินดีเปิดรับทุกเวทีอยู่แล้วครับ อย่างที่บอกว่ามันมีองค์ประกอบของความลงตัวในมุมต่างๆ
อ่า
ผังเวลาตรงกันไหมเวลาได้ไหมนะฮะแล้วก็
อ๋อ
เรื่องของการสนับสนุนในในแง่ของการเป็น media partner เนี่ยยังไงเรายืนยันว่าเราเปิดโอกาสกว้างสำหรับทุกเวทีอยู่แล้ว
งั้นแบบนี้ช่องวันก็คือได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายกี่ปีฮะ
หลายๆโปรเจกต์
ก็สามปีค่ะค่ะ
สามปียาวเลย
ค่ะ
สามปียาวเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าถ้าอย่างนั้นนั่นหมายความว่าลิขสิทธิ์ของแม่ในเวทีอื่นๆก็ยาว
ค่ะ
ต่อไปด้วย
มีค่ะเดี๋ยวนี้เราจะคุยกันกับฝ่ายผังรายการนะคะแล้วก็ทีม production ว่าเราจะใส่อะไรให้สนุกสนุกให้แฟนๆได้ เปิดช่องวันเมื่อไหร่ต้องมีแต่ความมัน
ใช่ครับในในในแง่ทุกการถ่ายทอดพิเศษอ่าอีเวนต์พิเศษเงี้ยครับช่องวันก็จะมีเรียกว่านโยบายในการที่จะหามุมมองหาวิธีการที่ทำให้เกิดความน่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็ส่งเรียกว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับอย่างเต็มที่อยู่แล้วครับ
แสดงว่าโปรเจกต์ที่ว่าหลากหลายใช่ไหมคะไม่ใช่แค่เรื่องนางงามอย่างเดียวหมายความว่าอาจจะเอานางงามไปทำอย่างอื่น
ครับ
อ่า
ร่วมงานในเรื่องละคร
อันนั้น อันนั้นก็เป็นเรื่องของของอนาคตนะครับ
ในแง่ของ
อย่างที่บอกว่าการเปิดกว้างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการ commit หรือว่าสัญญาว่าจะต้อง
ใช
แต่มันเป็นการเปิดโอกาสที่ถ้าหากว่าใครที่มีศักยภาพ
่
ด้านไหน
ตรงกับ ตรงกับโจทย์ที่ในระหว่างนั้นก็คือทางผู้จัดผู้กำกับนะครับโปรดิวเซอร์เขาหาแล้วมันตรงพอดีเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมกัน
ตรง
แล้วก็เราก็ถือว่าในความเป็นแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเราก็เปิดกว้างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเราให้โอกาสแต่จะลงตัวหรือไม่ลงตัวก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าจะต้อง
อืม
ถ้าเกิดเด็กไม่มีศักยภาพหรือมันไม่ใช่อ่ะมันก็ไม่ว่าที่ไหนมันก็ไม่ได้นะคะแต่ถ้าใช่เนี่ยเขาก็ต้องการ
อืม
ยังไงก็ใช่
อยู่แล้วใช่ยังไงก็ใช่
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วนางงามกับบันเทิงคู่กัน
อืม
มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับคือในความเป็นสถานีเนี่ยเราก็มองว่าอย่างที่บอกว่าเราเราเปิดกว้างแล้วก็พร้อมสนับสนุนนะครับงั้นตรงนี้เนี่ยในการที่เราได้มีความร่วมมือกันเนี่ยถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้สนับสนุนต่อต่อเนื่องและต่อยอดอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีก็เรียกว่า win-win ทุกฝ่ายนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องของสิ่งที่เราก็มองว่ามันเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
อ๋อรับรองสนุกแน่นอนค่ะ
อืม
ก็ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็วันตัดสินนะครับยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ก็ ชมการถ่ายทอดที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ในแอปพลิเคชันวันดีด้วยนะครับ
วันดี
ครับผม
ชื่อดีมากวันดี
อ่า
วันนี้วันดีเนาะ
วันดีค่ะ
วันดราม่าด้วยไหมแม่
เออไม่ดราม่าหรอกค่ะดราม่าอยู่ที่เราจะสกัดนะคะ ถ้าเราไม่ดราม่ามันก็ไม่เกิดดราม่า
ใช่ไหมคะ